ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ มีใครในพวกท่าน โดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ ความกระวนกระวายไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่กลับแย่ลง เมื่อเราตระหนักว่าเราทำทุกอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตามกำลังกายใจและสติปัญญาของเรา นั่นก็เพียงพอแล้ว นอกจากนั้นคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ พระเจ้าทรงรักเรา พระองค์ปรารถนาให้เราวางความวิตกกังวลนั้นลง พระสัญญาของพระเจ้าบอกว่า จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง ไม่มีสิ่งใดที่ทรงกระทำไม่ได้ ลูกขออธิษฐานเผื่อผู้ที่กำลังตกอยู่ในความวิตกกังวล ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของพวกเขา ขอทรงเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี ขอทรงแก้ไขวิกฤตที่มืดมิดให้พบกับทางออก ขอพระเจ้าได้นำเอาความวิตกกังวลออกไป และประทานสันติสุข ความสงบสุขเข้ามาแทนที่ ขอทรงให้พวกเขาหันหน้าเข้ามาพึ่งพา และวางใจในการช่วยกู้ของพระบิดา ขอทรงให้พวกเขาได้เห็นการอัศจรรย์ ว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพ พระองค์ทรงรักพวกเขามากเพียงใด และขอให้สถานการณ์นี้กลายเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ มาสู่ชีวิตและครอบครัวของพวกเขา อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอธิษฐานเผื่อในเรื่องใดเป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง